ฮือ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 มันนี่คือดีดคือดีดแท้แบตเต็มดิโอ้โห อู้เบิ่ง เบิ่งขาที่ห้าเบิ่งขาที่ห้าพี่เดือนที่หลายใหญ่กว่าหม่องดาวอีกครับแม่พี่ สวัสดีครับสวัสดีแม่ซีนะครับ นี่พ่อเลินก็จะย้ายน้องจันเจ้านะครับ
เดี๋ยวลุงเนาะอ๋อ
เออ
ออกแล้วออกแล้ว ดักไม่ตาย
มาแล้วครับมาแล้วออกก่อนแม่อีกครับโอ้โหนี่ออกก่อนแม่อีกครับ
จับสายกระดิ่งกันเลยพี่
เออ
ฮะ
สายกระดิ่งสุดเลย
ไหนก็
กระดิ่งพ่อนี่นี่ใส่ใบหู มันอยู่ในใบหู
เอ๊ะ เราบ่ได้มัด
โหดครับโหดครับตัวใหญ่มากครับ ไป ดูนะครับ
เยอะ เยอะ
โอ้กระดิ่งคือหลุดจากข้ออีกแล้วโอ้หลุดจากหูอีกแล้ว
หูของ
เนาะ เจ้าเดี๋ยว โอ้
เออ เออ
อืม
ยังไงก็กัน
อืมเขากระดิ่งเขาหูนะครับ
ไปเลยส่งมา
ฮือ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  ฮือมันนี่คือดีดคือดีดแท้แบตเต็มดิ โอ้โห ใส่แว่นหัวเลยตัว นี่ก็จะย้ายน้องจันเจ้ามาอยู่แถวนี้นะครับ <laughs> โอ้โห มีเสียงความบาดดิ ดูครับตัวใหญ่ไหมครับแม่เสียบ ใจมารับแดดนะครับรับแดด ยามเช้านะครับผม เออสื่อขาแม่ <laughs> สื่อขาแม่เด้อ ดูครับดูครับแล้วเราเอากระดิ่งใส่หูโอ้ยเฮ็ดหยังให้แน่กับบ่ได้ ครับ
โอ้ของอาบแดดได้หรือไม่ อ๋อ
เสียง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 เออ เออ เฮ้ยเฮ้ย ครับดูทำอะไรทำอะไรครับ ทำอะไรครับจันเจ้า อาบแดดครับอาบแดดวันนี้อากาศหนาวนะครับแม่เสียบ อืมหุ่นพักกินต้นไผ่หน่อไม้บานนี้แม่แป้ง ร้อยใจเฉิม อืมอืม อืม เออเสียงแม่แป้งหักหน่อไม้ไหม ได้แล้วบาทนี้ เออ ถือกิ้งเป็นไร
สิไปมุดแต่ขาท้องแห้ง หืม ดึงก็ดึงลง หืม
มาแล้วจ้า นี่ก็คุณหลงนะครับคุณหลงโอ้คุณหลง โอ้ยฟิตกันทั้งบ้านนะครับโอ้ยหลงโอ้ย เล็บพี่หลง ปวดมือ โดดสูงโพด เออเออพี่หลงพี่หลงระวังเด้อพี่หลงเอาไปหยอกหน่อยกันเจ้าไปเร็วพี่หลงเร็ว อืม
เฮ้ย
แดดเห็นวะเนี่ย ไม่รู้ย้อนแสงหรือเปล่าครับในโทรศัพท์ไม่เห็นเลย ตอนเช้าก็ได้มาเดินกิน ไม้ไผ่นะครับกินต้นไผ่นะครับ จะได้ออกกำลังกายด้วยวันนี้ก็จะ ขยับแม่แป้งออกมาไว้นะครับเพราะว่าเพื่อนๆมาโรงเรียนนะครับ ก็เลยให้ ดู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  เออมาดิเพื่อนคือพี่ดาวดูนะครับพี่ ดูตรงขาดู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 ตรงขาครับ ดูตรงขาดูตรงขาครับดูตรงตูดครับโอ้ อ้วนอ้วน ตรงนี้ไหนไหนไหนเอาตรงนี้ ดูครับดูดูดูตรงท้องเออ เออดูตรงคอเออ เออ เออเออโอ้ยผมเหมือนพี่ดาวเลยนะครับ
เพชรเพชร เอามีดเอามีดกับบันไดมาตัดปลายไผ่แน่นี่ ขึ้นในบ่อเจ้า ฮะ ขึ้นในบ่อนี่
ดูนะ
พี่มาขึ้นในบ่อนี่มามึงมึง นั่นละพี่ขึ้นได้บ่อนี่ มันมีงามอยู่เลย
ชูปุ๊บปุ๊บชูปุ๊บปุ๊บดูครับดูโอ
ตัด้ปลายมัน
ย ขาขาหลัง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 ดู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 ไหนไหนขาหลังไหน ขาหลัง
มาสั่งเกาเลื่อยตัวนั้นไม่ผมเลยผมเลื่อย
โอ้ยนะครับ ข้างหลัง เนี่ยดูครับดูครับเข้าไปใกล้นะครับ
แม่แป้งกำลังตกแต่งต้นไม้อยู่
เราเข้าไปใกล้ครับเอ้ย แย่ แย่ครับ ครับ พอให้แม่แป้งได้กินต้นไผ่นะครับก็จะได้เฮ้อนี่อย่าง
ตกแต่งให้มันเป็น
ตกแต่งไปในตัวเลย ครับก็ทำให้มันสวยไปในตัวนะครับ นี่นะแม่เสียบส่วนต้นนี้ก็เป็นของพี่เดือนครับของพี่เดือนนะครับผม พ่อเรือนก็ได้พาเดินนิดนึงนะครับอ้อมบ้านนะครับรอบหมู่รอบบ้านนะครับ แล้วก็ รอบหมู่บ้านแล้วก็ได้พามายืนกินต้นไผ่สักประมาณ ผมไปทิ้งใหญ่น่าจะมีสิบยี่สิบนาทีนะครับยืนกินต้นไผ่นะครับ แล้วก็มายืนอาบแดดนะครับไม่ร้อนนะแม่ซีไม่ร้อนนะครับตอนนี้กำลังช่วงเช้าหกโมงกว่าเจ็ดโมงครับแม่ซีเจ็ดโมงประมาณนี้นะ บรรยากาศจะดีมากครับโอ้ย วันนี้เราขออุบน้องดาวนะครับไม่ถ่ายน้องดาวให้ดูนะครับผมปล่อยให้แม่ซีคิดถึงนะครับให้พ่อเรือนถ่ายนะครับ ช่องเราขอถ่ายเป็นน้องเดือนกับโอ้พี่เดือนกับน้องกันจ้านะครับ น้องดาวเดี๋ยวมีคลิปสนุกๆให้ชมแน่นอนนะครับแม่ซีครับ ตอนนี้ต้องพักพักตัวกันนะครับผมเก็บตัวครับดาราเขาเก็บตัวกันนะครับแม่ซี นี่ พี่เดือนสุดหล่อของเรานะครับ เดี๋ยวให้ดูละข้างๆอ่ะมันจะเห็นไหม ผมลองเดินดูนะครับ โอ้ยดูนะครับ สูงใหญ่นะครับหล่อมากนะครับแม่ซี เออเออ โอ้ยน้ำต้นกุหลาบเขาเริ่มกับปักขากันนี่แล้วนะครับ โอ้โหดูไม่ไม่ไม่ผอมนะแม่ซีไม่ผอมเห็นไหม ก็พ่อเรินก็พากินเขาก็ดึงกินได้ครับดึงกินได้ถ้าเขาถึงนะครับหรือว่าก็มีหัวสับปะรดมีอ้อยมีหญ้าก็โยนให้เขาปกติเขาก็อยู่ตรงนี้ของเขาครับแม่ซีรับรับแรงแดดนะครับ อยู่เสร็จเวลาเขาเดินออกไปก็มาทำความสะอาดได้ครับเอาคาดมาคาดนะครับก็จะสะอาดไม่สกปรกนะครับแม่ซี จะสะอาดตลอดนะครับบ้านนะครับ ประมาณนี้นะแม่ซี ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องพี่ปื้มน้องปอน Channel ด้วยนะครับอู้เบิ่ง เบิ่งขาที่หาเบิ่งขาที่หาพี่เดือนที่หลายไงกูมองดาวอีกครับแม่ซี เบิ่งขาหาขาหาเพิ่น อันนี้เขาเอ่ยแล้วนะคอนดาวเป็นงูเขียวหน่อยของน้องดาวนี่เบิ่งเบิ่งโอ้โหนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ